เมื่อชูษี เชิญยิ้ม ล้อปมนักร้องรุ่นเก่า
ยังไงก็มัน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 บรรยากาศแบบนี้มันต้องร้องเพลงสักนิดไหม
คุณก็ปูเข้าจังเลย
ผมอยากให้เข้าอ่ะมันจะได้คึกคืนผมไม่ได้กินบรรยากาศไง
พูดถึงเพลงเนี่ยผมชอบเพลงพวกลูกทุ่งแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่อยากร้องแล้วเพราะลูกทุ่งสมัยนี้นะมีแต่ปมด้อย
ไม่มี
คุณย้อนรอยถอยหลังประมาณสักสามสิบปี
อ่ะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนักร้องคนไหนแล้วแต่มีปมด้อยตลอด
อย่ามาโกหกชูศรีผมนี่คุกคีอยู่กับวงการ
คุกคี
คุกคีอยู่กับวงการลูกทุ่งเหมือนกัน
เหรอ
อ่านักร้องแต่ละคนไม่มีปมด้อยอยู่แล้ว
คุณเอ่ยมาเลยว่าตัวไหนมั่งไม่มีปมด้อยคุณพูดมาเลย
นักร้องถ้ามีปมด้อยเขาจะดังได้ยังไง
ใครคุณคุณเอ่ยมาเลย
อ้าวอย่างนักร้องที่ดังๆตอนนี้ก็ยังอยู่นะ
ใคร
ไพรวัลย์ ลูกเพชรนี่ไม่มีปมด้อย
<laughs> พี่วันเนี่ยตัวมีปมด้อยเลย คุณไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
อ้าวคุณเป็นโฆษกเดี๋ยวผมเป็นไพวันให้ดู
คุณเป็นไพวัน
อ่า
อ่างั้นผมเป็น announcer โอเค กลับสวัสดีครับบรรดาพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องชาวกทม บ่อยครั้งเหลือเกินครับที่ผมได้มีโอกาส ยกชาวคณะมารับใช้บรรดาแฟนเพลง แรงเชียร์แรงใจของบรรดาแฟนเพลง และทุกครั้งที่คุณจะกำจะกำจะกำจะมาเลย โอเคครับ และณต่อจากนี้ไปครับ เวลาที่ท่านลอยคอมานาน รอคอยมานาน ไม่รู้เป็นยังไงช่วงนี้ เราจะจูงมือสูงเกียรติของท่านมาพบและสัมผัสกับ ขุนพลเพลงลูกทุ่งครับ ไพรวัลย์ ลูกเพชรครับ โอ้ย ประคองหน่อยประคองหน่อยเฮ้ย เออ โอ้ยมาลำบาก
กราบสวัสดีครับบรรดามิตรแฟนเพลง ผมไพรวัลย์ ลูกเพชรรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาวันนี้นะครับ รู้สึกว่าคุณหนวดก็ยังใจดี <laughs> เยี่ยม
โอ้โหหัวเราะก็เหมือน
ผมห่างหายไปนานนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนก็ไปบ้านเฮียหนวดประจำ <laughs> เพราะเฮียหนวดกับผมเนี่ยร่างกายเหมือนกันเลย <laughs> เยี่ยม
เอาแสดงว่าไปเยี่ยมเฮียหนวดเหมือนกัน
เออผมห่างหายจากเวทีประมาณเจ็ดปีเต็มๆเนื่องจากว่าเจออุบัติเหตุโดนยิงด้วยกันสามนัดทำให้ผมไพวันเดินเหินไม่ได้เลย
สามนัดเลยเหรอฮะ
ครับผม
นัดแรกในโดนยิงที่ไหน
ซี่โครงด้านซ้ายครับ
โอ้แล้วนัดที่สอง
นัดนัดนัดที่สองนี่โดนซี่โครงด้านขวา
และนัดที่สาม
นัดที่สามเนี่ยมันโดนท้ายทอยฮะ
โอ
พอ้ดีกระโหลกหน้าผากผมมันหนามันไม่ทะลุออกพอโดนหน้าผากแล้วลูกปืนมันยิงย่อยมา
อืม โอ้
ย่อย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 มาตรงที่อัณฑะด้านซ้ายเนี่ยครับ
ขาด้านซ้าย
ทำให้ผมได้เดินเหินไม่ได้เลย
โอ้แล้วมีมีความรู้สึกยังไงครับตรงนี้
ตั้งแต่สะเอวลงไปเนี่ยผมเดินไม่ได้หมดความรู้สึกแต่ยังมีแรงจับไมค์ร้องเพลงได้ตามคาเฟ่
อ๋อตรงนี้
อันนี้หมดความรู้สึกอะไรเลย
อ๋อแล้วตรงนี้ล่ะฮะ
อันนี้รู้สึกเจ็บนิดๆครับ เพราะว่าหัวนิ้วโป้งเป็นเล็บขบครับ
อ๋อ
ครับผม
ตรงนี้เป็นไง
หมดความรู้สึกคุณไม่ต้องมาจับผมเลยขนาดมีผู้หญิงอวบๆขาวๆมานอนแก้ผ้าผมไพวัน
ยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ยังเอาซะ
เอาอะไร
เอาอกเอาใจ
อ๋อ ตรงนี้เป็นไงฮะ
ครับ อันนี้ยังมีแรงจับมายังรู้สึกบ้าง
อ๋อแล้วตรงนี้ฮะ
อันนี้จับเต็มเต็มมือไปเลยอย่าจับสองนิ้วมันเสียวครับ เต็มเต็มเลยไม่ต้องเกรงใจ
อยากจะรู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงตรงนี้
อันนี้ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
แล้วตรงนี้อ่ะ
มึนครับมึน
มือ
มึน
ออกพอรู้บ้าง
ครับ
ตรงนี้ครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ตรงนี้
อันนี้ก็รู้สึกนิดๆ
ตรงนี้ อย่าถ่ายรูปตรงนี้สิ <laughs> เอาตรงนี้จ้องแต่อีตรงเนี้ย
ถ่ายไปเลยเพราะว่าเสียงไม่ออกภาพได้
ตรงนี้เป็นไง
<laughs> อันนี้ไม่รู้สึกครับ
ตรงนี้
<laughs> ช้าช้าครับ
เนี่ย
ชา
เนี่ยนะ
ชา
เนี่ย
อืม
เนี่ย
อืมเดี๋ยวก็เยอะมาชา
อ๋อตรงนี้ชา
ครับ
อ่ะ
อะไร
กาแฟ
อันนี้นี่ นี่บริการผมเองครับ
เหรอ
อันนี้อะไร
โอ้โห
<laughs>
เออบริการคุณร้องเพลงเป็นด้วยเหรอ อ๋อร้องเพลงพี่โป่งร้องเพลงพี่โป่งอืม
อันนี้มาจากญี่ปุ่นญี่ปุ่น อ่านานๆเจอผมไพวันใจฟังสักผลงานเพลงครับบรรดาทุมิเกียรติทุกท่าน
ฮะ
ฟังดูผลงานเพลงมนรักลูกทุ่งกันแล้วกันครับเสียงแหบแห้งต้องขออภัยด้วยเสียงแห้งก่อนเนอะเพราะว่ากัญชาอุดรดีเหลือเกินครับท่าน้
เอ ยไม่มีเออบังเอิญนะคุณสาวน้อยบ้านนานำพวงมาลัยมาให้
อ๋อขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณ
ด้านขวา เฮ้ย
ฮะ
เป็นอัมพาตอยู่
อ๋อ
เออบริการช่วยหน่อย
นะครับผม
ครับอ๋อ
กราบขอบคุณสาวน้อยบานนานะครับเอามาลัยน้ำใจมามอบให้ผมไพวัน
ครับ
ขอบคุณอย่างสูง
ว่า
ขอบคุณมากครับ
อ้าวนี่เลยสี่สาวเทเวศ
สี่สาวเทเวศมาอีกแล้วครับ
แม่ขอบคุณครับให้การอุปการะกับทีมงาน
ขอบคุณอย่างสูงครับ
อ้าวนี่ห้าสาวภาษีเจริญ
ห้าสาวศรีเจริญก็มาครับขอบคุณอย่างสูง
เอาเจ๊น้อยนครนายก
พอแล้วพอแล้วแล้ว แล้วไม่ขำด้วย ค่าตัวสามร้อย มึงรูปร่างก็ดีหอบแหกเหมือนเหมือนพวกงูเห่าอ่ะ ไอ้เหี้ยฟู่อย่างเดียวแล้วมึงอ้วนทำไมวะ
อ้าว
แค่นี้มึงมึงกำลังไม่มีเลย มึงดูกูบ้างแล้วกูต้องถ่ายละครกูถ่ายหนังถ้าเกิดฟันกูหักแล้วไม่ต่อเนื่องทำไง
โอ้โห
ค่าตัวสามร้อยแม่ง แกล้งห้าร้อย กูไม่ได้ว่าอะไรมึงนะ ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ดีนะกูมารถพระป่า อ๋อ
เนี่ยผมถึงไม่อยากร้องไงบอกแล้ว
เฮ้ยเป็นอัมพาตร้องก่อนร้องก่อน ยังไงก็ต้องร้องอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
ให้นายรู้เปล่าว่าเราโดนตบ กูอยากเป็นตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แห่งค่าตัวแปดร้อยเท่าผมอะครับ นิสัยไอ้หม่ำก็รู้อยู่แล้วไม่งั้นไอ้เท่งไอ้โหน่งแม่งไม่ออกหรอก <laughs> ป่านนี้แม่งยังเล่นบอลอยู่เลย
เอาเอานะ
<laughs> ทางบอลไอ้หม่ำโคตรดีเลยแต่ไปดูทางบ้านเด
เป็นไง
ตอนนี้เริ่มโดนตัดไฟแล้ว <laughs> เดินเข้าบ้านเหมือนไก่ทองต้องจุดเทียนเดินขึ้นกระไดอะ
<laughs> เอ้ยมึงก็ว่าเมียเป็นตะเภาเงินตะเภาทองอะเด็
อ้าวฟังจากผมไปวันสักเพลง
ไพวันครับ
มนรักลูกทุ่งครับท่าน กราบคนเพลงเพลง จากจังหวัดเพชรบุรีอำเภอเขาย้อยนะครับ ที่มาวันนี้ หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน หอย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึงไอ้จับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอสัตว์ล้อติด
แกนี้ไปไหน
จะไปยิงไพวันเนี่ย
โอ้ยยิงที่ไหนเอาพวงมาลัยมาให้ ไอ้เหี้ยกูก็เก่งซะเยี่ยวเหนียวเลย โอ้ยปั่นยังกับกีฬาฟินเฟกเนี่ยนะ
เฟสเฟสเฟส
พูดถูก
เฟสติดเกม
พูดถูกเปล่าวะ
กีฬาฟินเฟสมึงนี่ไม่เคยเลย อ๋อนี่เอาอะไรมาคล้องให้
เลิกแล้วเอาคืนด้วยนะเงินกูเองนะไม่ใช่กองกลาง
เดี๋ยวก่อนมานี่ มานี่ก่อน แล้วทำไมมาแบบตื่นเต้นจังเลย
ชอบเสียงพี่
อ๋อนี่แฟนเพลงตั้งนานแล้วเนี่ย
แฟนเพลง ชอบตั้งแต่ร้องลิเกแล้ว
เหรอ
แม่นกเขาคอนคู่
อ๋อแล้วหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย
โอ้ยนี่ โอ้โหลุยตะบั้นเลย
เย็บเย็บกี่เข็ม
สี่ห้าเข็มเออ ดึงขาแดงหมด
อ้าว
เห็นนะ ผมบอกคุณแล้วไม่เชื่อแม่บอกว่านักร้องลูกทุ่งสมัยก่อนมีปมด้อยคุณก็ไม่เชื่อผม
มันก็มีแค่คนเดียวคุณชูศรี
ทุกคนคุณเอ่ยชื่อมาเลยทุกคนตั้งแต่ ยี่สิบปีผ่านไป
ไม่ต้องถึงก็ยี่สิบปีเอาทุกวันปัจจุบันนี้เขาก็ยังร้องอยู่เลย
ใคร
สายัณห์สัญญา
ตัวเนี้ยตัวมีปมด้อย
คนนี้ไม่มีปมด้อยขนาดแต่งงานยังบอกแฟนเพลงแล้วว่าแต่งงานแล้ว
คุณเชื่อไหมว่าสายันมีปมด้อย
ไม่เชื่อ
คุณเป็นโฆษก
ผมเป็นโฆษก
เดี๋ยวผมสายันให้
คุณเป็นสายัน
อ่า
อ่ะอ่ะลองดู
ค่อยๆไหลเรื่อยๆ
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
กราบสวัสดีครับบรรดาพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องชาวฝั่งธน กับผมแสนรักเมืองโคราชรับหน้าที่พิธีกรด้านหน้าเวที และช่วงต่อจากนี้ไปครับบทเพลงที่ท่านเคยชื่นชอบบทเพลงที่เคยสัมผัสรีลาการแสดงด้านหน้าเวที เคยรับใช้บรรดาแฟนเพลงพี่น้องมาหลายปีด้วยกัน และณโอกาสต่อจากนี้ไป หนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมง เราคงจะอยู่กันไม่ถึง เอาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีต่อจากนี้ครับ เชิญท่านพบและสัมผัสกับสุดยอดลูกทุ่งไทยขวัญใจคนเก่าเจ้าเป้าคนเดิมปรบมือต้อนรับสายัณห์สัญญาครับ อืมนี่มันนักร้องหรือแท็กซี่มิเตอร์วะ
ก่อนอื่นนั้น สายันต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีบรรดาผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าอืม
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
อืม
ผมเป็นตลกลื่น
อ่า
ใครดักทางนี่ผมไปเลย
อ่า
และตอนนี้กำลังเข้าทางผม
อืม
บ่อยครั้งเหลือเกินครับการมาของสายันแต่ละครั้ง ยังได้รับแรงใจแรงศรัทธาจากบรรดาผู้เกียรติล้นหลามเลยทีเดียว รักสายันไม่ต้องมากครับท่าน รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆเท่านั้นสายันก็พอใจแล้ว รักสายันสงสารสายันอย่าลืมอุดหนุนเทปก๊อตจักรพันธ์ด้วยครับท่าน
อ้าว สายันเฮ้ยเทปสายันสิ
เราอยู่บริษัทเดียวกันครับท่าน
อ๋อ
ซื้อเทปก๊อตหนึ่งม้วน
อืม
แถมสายันเก้าตลับครับผม
โอ้โหเฮ้ยทำไมแถมมากขนาดนั้น
ช่วงนี้ เราคืนโปรโมชั่นให้กับบรรดาผู้มีเกียรติครับ
อือฮึ
วันพรุ่งนี้สายันทำการแสดงที่สี่แยกท่าพระครับบรรดาผู้มีเกียรติ
งานอะไร
ฉลองไฟเขียวไฟแดงครับ
ใครไปทำแตก
วันที่หนึ่งพฤศอาสุจิ
อ่าพฤศพฤศจิกา
พฤศจิกายนครับเดือนลอยกระทงครับเจ้าภาพกรุณาติดต่อวางมัดจำให้ครบกันด้วยเพราะวันที่หนึ่งทำการแสดงที่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ อืม
วันที่สองสุไหงโกลก
โอ้โหโดด
ที่สามกาฬสินธุ์
ไกล
ที่สี่จันทบุรี
โอ้โห
ห้าเชียงรายหกเดินสายรถเอนเจริส
นั่น อืม
เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พวกเราชาวคณะพร้อมด้วยแดนเซอร์หนึ่งร้อยสี่สิบชีวิตจะไปทำการแสดงที่ไหนกันดี
ก็ เฮ้ยถ้ามันว่างหลายวันพาบ้านมึงไปเกี่ยวบ้านกูก็ได้เกี่ยวข้าว
ช่วงนี้สายัณห์ต้องหยุดสักชุดครับบรรดาท่านผู้เกียรติ
อืม
ช่วงนี้ฟังสักสิบผลงานเพลงแรกครับ
มันดีจริง
ก่อนฟังเพลงแรกฟังเพลงที่แปดเลยครับผม
อ้าว แล้วเพลงแรกอ่ะ
จำเนื้อไม่ได้ครับ มาฟังเพลงที่แปดอยู่ในหน้าหนึ่งของ อัลบั้มสอง ไก่ อบภูเขาไฟครับ
ไก่จ๋า
โอ้โคตรเก่าเลยไก่อบภูเขาไฟ <laughs> ยังมีอยู่อีกวะ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่า เสียงใคร มันเหมือนไก่จ๋า
ถ้วยอยู่ไหน
เออ
อยู่ตรงเกะหน้าในรถ
ลูกกับลูก
ขอจงรักฉันนาน
ลูก
ลูกหายไปแล้วเมื่อวาน
โรงแรมไหนวะโรงแรม
เปรียบเหมือนลบรอยช้บน
โรงแรมไหน
ห้อง
โรงแรมไหน
โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันสยามฮอลิเดย์
ห้องไหน ลงห้องไหนห้อง
ข่าวเขาว่าห้องสี่ศูนย์เจ็ด ไอ้สัส
โอ้ย
ตกลงมึงจะไปไหมเนี่ย
เอาได้แล้วชื่อไง อะ
ออกวีโอก็ห้ามด่า
โดดเอาได้
อืม
เมื่อคืนยังโดดเลย
โดนอะไร
ตกลงมึงจะไปไหมเนี่ย
ขอทำความเข้าใจกับประธานพิเกตสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะหาว่าสัญญานั้นติดอบายมุข
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปลาไก่ไพ่โปไฮโลลูกเต๋ากระท่อมน้ำขาวกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนทินเนอร์
ไม่เคยแตะ
ไม่เคยหยุดครับท่าน
เออมึงก็
ตกลงจะไปไม่ได้แล้วชิ่งเหรอ
เฮ้ยกูเล่นร้องเพลงอยู่บ้าเปล่าวะ
เสรียอดรักเขารออยู่เนี่ย
ไปเล่นก่อนเลยไม่เล่นแล้วมึงบ้า
ยอดรักรอเป็นเจ้าอยู่อะ
ไม่ไป
เฮ้ยน่าไปนะมึงเสรีกับยอดรักอะตอนนี้เขาไปขนเครื่องเสียงใครไม่รู้ไปขายตอนเนี้ย มีทุนเยอะเลย
มันคาเฟ่เจ๊งเขารู้เขาลงทุน
เฮ้ยตกลงมึงจะไปไหมเนี่ย
ไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม
อ่า
ไอ้หามึงอยากให้ธนบุรีเหมือนเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เหรอ พูดถูกเปล่าว่าเวนโทด
โอ้โหจะไปเอาเครื่องบิน โอ้ย
วันโถด
ตัวจุด
วันโถดเห็นไหมคุณไม่เชื่อผมว่านักร้องลูกทุ่งมีปมด้อยเห็นไหม
ก็มีแค่นี้แหละ
หลายคนคุณเอ่ยไปเลย
นักร้องเก่าๆบ้านผมได้ไหม
ใคร
ชาตรีศรีชล
คุณอยากดูไหมแล้วว่าเขามีปมด้อย
ชาตรีไม่มีปมด้อย
ประกาศเดี๋ยวผมเป็นชาตรีให้
เป็นชาตรี อ่ะผมเป็นอนาเช่นเดิมครับ เช่นเคยครับพบกับผม รายการลูกทุ่งไทย และณโอกาสต่อจากนี้ไปครับท่านเคยฟังบทเพลงเพราะๆมาหลายผลงานเพลงจากนักร้องหลายๆท่านด้วยกันขอฝากคนนี้สักคนครับเป็นนักร้องเสียงดี หุ่นดีนิสัยดีลูกทุ่งเสียงกำมะหยี่บทเพลงเพลงนี้ท่านเคยชื่นชอบและณโอกาสต่อจากนี้พบกับตัวจริงๆเสียงสดๆปรบมือให้กับ ลูกทุ่งเสียงกำมะหยี่ชาตรีศรีชลครับ
สวัสดีครับแฟนเพลง
อืม
หวังว่าคงจำ นักร้องคนนี้ที่ชื่อชาตรีชลได้
อืม
ผมห่างหายจากการไป
ไม่ฮะไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ นะครับไม่ครับไม่อ่า
ชีวิตของเราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ โอ้โห อาการอย่างนี้ไม่ต้องตรวจเยี่ยวเลยได้เลยนะเนี่ย อืม
คนเรา ไม้ล้มข้ามได้คนล้มจะข้าม
อืม อืมแต่อย่างมึงนี่ต้องเหยียบซ้ำเลยนะ โอ้โหนักร้องเล่นขี้ตาด้วยอ่ะ อืม อืม โอ้ย
ชีวิตของเราเกิดมา
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ โอ้ยกูเป็นห่วงสุขภาพมึงจัง
มีคนบอกว่าผมติดของ
อืม
ผมบอกแล้วผมเลิกแล้ว
เออติดที่ไหนอาการนี้ไม่ติด อืม
ดูสภาพผมท่านก็รู้ว่าผมเลิกแล้ว
อืมกูเชื่อ
ผมเคยแต่งเพลงไปขายให้เปียกบ้านโป่งสามสิบบาท
อืม
ซอยบุผาสวรรค์
อืม
เขาบอกเพลงอะไรวะสาวผักไห่โอกาสหน้าพี่จะมาหาใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไลบ้านผักไห่อยุธยา
อืม
จะดังได้ยังไง
นั่น
ผมน้อยใจเอาเพลงที่ผมแต่งประพันธ์เอง
อืม
ไปร้องเอง
เออ
เรียบเรียงเสียงประสานเอง
อืม
ขายเองแล้วก็เจ๊งเอง
นั่น เออ อาการก็น่าเจ๊งหรอก
สู้ชีวิตครับ
อืม
เรา
ก็
ยังมีโอกาส
อ่าชาตรีฮะ เอาออกครับน่าเกลียดครับน่าเกลียดมันน่าเกลียดครับ
บางทีบางท่านอาจจะคิดว่าผมเล่นมุก
อืม
ผมคันจริงนะ
เล่นมุกโอ้ย ไอ้เอ้ยมันคันหน้าสนุกว่ะ พากูคันไปด้วย
ผมจะให้ฟังเพลงที่ ผมอยู่ในคุกทหาร
อืม
ตอนนั้นผมอายุยี่สิบเอ็ดปี
อ๋อ
เพลงนี้ผมแต่งในคุก
อืมฮึ
ก่อนที่จะร้องเพลงตารางแล้วก็ฟังเพลงนี้ครับ
มา
สมสาร
มีเพลงตารางด้วย อ้าวเพลงอะไร
ฟังได้ผลงานเพลงสมสาร
สมสารครับ
สมสารทรมานมานานหลายปี ทุกวันที่มันผ่านมา ทุกหนักหนา สุดจะแบ่งเบา พี่ขาดญาติมิตร ขาด
เนื้อแม่งเนื้ออุดร ไม่มีเม็ดเลย
โอ้โห
รู้ เรารู้ไอ้คนนี้คนส่งเนี่ย
เฮ้ยเนื้ออุดร
อะไร
เนื้ออุดรแม่งเมาชิบหายเลย
เราเลิกแล้ว
ไอ้หม่ำเลิกขายใช่ไหม
ไอ้หมาไม่มาหรอกคนไม่รักงาน เราเลิกแล้วเราโดดไม่เป็น ไม่ดูเนี่ยเราเลิกแล้ว
ที่หงาพ่อมึงเหรอ ของยิ่งหายากๆไอ้เหี้ย
อ่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่ง โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเด้ ก็ชูสี เออจับแขนจับขาพอได้เสือกไปเล่นจับลูกคอมัน
นึกนึกว่าจะมาไม่ทันนะครับพอดีแบบ
ฮะ